สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนคลิปนี้นะเราก็จะมาสอนเพิ่มและลบข้อมูลในกราฟกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเรามีการสร้างกราฟของเราไปแล้ว ตามข้อมูล ที่เรามีเลยเนาะตามนี้เลย แต่ว่าดันมีข้อมูลเพิ่มมาอีกอ่าอย่างเช่นอันเนี้ยค่ะเป็นยอดขายเบเกอรี่นะในเดือนธันวาคมของแต่ละสาขา ซึ่งตรงนี้จะเป็นเบเกอรี่แต่ละชนิดเนาะแล้วเขาก็จะมีข้อมูลอของสาขา A ข้อมูลของสาขา B ว่ามียอดขายในเดือนธันวาคมเนี่ยเท่าไหร่นะแล้ว อยู่ดีๆข้อมูลของสาขา C ก็ส่งมาให้เราเพิ่มทีหลัง แต่เราอะสร้างกราฟเสร็จไปแล้วเราต้องการที่จะเพิ่มข้อมูลของสาขา C เข้าไปทำยังไงอ่ะก่อนอื่นเลยให้เรานำข้อมูลของสาขา C อะค่ะที่เขาส่งมาให้เราทีหลังอะเนาะนำมาใส่ในตารางของเราก่อน อ่ะอันนี้เรามีแล้วนะเรามีข้อมูลแล้วเรา copy มาเลยนะคะ อย่างนี้ นะนำมาวาง ปึ๊บอ่าก็จะเป็นข้อมูลของสาขา C อีกหนึ่งสาขานะคะทีนี้เราก็จะนำข้อมูลนี้มาสร้างกราฟของเราซึ่งถ้าเราดูในกราฟของเราอ่ะตอนนี้ก็คือจะมีข้อมูลสองสาขาเนาะก็คือจะเป็นสาขา A จะเป็นสีชมพูแล้วก็สาขา B เนี่ย จะเป็นสีเหลืองเนาะเราต้องการที่จะเพิ่มชุดข้อมูลหรือซีรีส์นะคะของสาขา C เข้าไป ทำได้โดยการคลิกที่กราฟนะคะอืมอันนี้วิธีที่หนึ่งนะคลิกที่กราฟ แล้วให้มาดูที่ข้อมูลของเราตรงนี้ เราจะเห็นว่ามีเส้นๆตรงนี้ค่ะที่เขาคุมข้อมูลของเราไว้ตรงนี้เนาะ คุมไว้ถึงสาขา B ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นถ้าเราจะเพิ่มสาขา C เข้าไป ให้เรานำเมาส์มาดึงตรงเส้นเนี่ยค่ะเนี่ยนะให้ให้เป็นแบบนี้เนี่ยให้เป็นตัว ลูกศรที่มีหัวท้ายอย่างเงี้ยค่ะดึงมาที่สาขา C อย่างนี้ ปึ๊บ อ่าเมื่อเราดึงแล้วเราจะเห็นว่ามีชุดข้อมูลเพิ่มมาอีกหนึ่งชุดคือสีเขียว อันนี้คือชุดข้อมูลของ สาขา C นั่นเองอ่าอันนี้คือวิธีที่หนึ่งนะคะ โอเคเดี๋ยวเรามาดูวิธีถัดไปขอ คอนโทรล Z ก่อน อ่าก็กลับมาเหลือสองสาขาเหมือนเดิม วิธีถัดไปให้เราคลิกที่กราฟนะคะ เหมือนเดิมนะ แล้วก็มาที่ข้างบนตรงนี้ค่ะ อ่าตรงแท็บ Chart Design คลิกเข้าไปเลยค่ะ อ่าแล้วเลื่อนเมาส์มาทางด้านขวามือจะเจอคำว่า Select Data ตรงนี้นะให้เราคลิกเข้าไปเลยค่ะ Select Data ก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมา หน้า select data source นะคะ อ่า เราก็จะเห็นแล้วว่าตรงนี้ ตรง region เนี่ยมีอยู่สองสาขานะ แล้วกด add ปึ๊บ อ่า เขาจะให้เราเลือก series name ในที่นี้ก็คือต้องเป็นคำว่าสาขา C ใช่ไหมคะ อ่ะ คลิกเข้าไปค่ะ แล้วก็ series values นะคะ อันนี้ลบตรงนี้ก่อนนะ ก็คือเอ่อเป็นข้อมูลนะคะของสาขา C ทั้งหมดก็คือตรงนี้ตัวเลขยอดขายเนี่ยค่ะ ลากมาเลยแบบนี้ อ่า เมื่อเราลากเสร็จแล้วสังเกตที่กราฟอะค่ะ ก็จะมีแท่งสีเขียวๆ อันนี้ขึ้นมาแล้วนะ ก็คือจะเป็นชุดข้อมูลของสาขา C เสร็จแล้วเราก็กดโอเคนะคะ แล้วก็โอเคอีกหนึ่งครั้ง แต่ตรงนี้สังเกตเห็นไหมคะ อ่า มาตรงนี้อย่าเพิ่งกดโอเคนะ อ่า มาตรงนี้ก่อนก็แล้วกัน เอ่อ มันเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใช่ไหมคะ จริงๆแล้วมันต้องเป็นอะไร อ่ะ ลองคลิกที่สาขา B ก่อนสิ มันต้องเป็น เอ่อ ชนิดของเบเกอรี่ใช่ไหมคะ ตรงนี้ อ่า ซึ่งของสาขา C มันยังไม่ถูกต้อง อ่ะ กลับมาคลิกที่สาขา C นะ เราก็ให้เรากด edit ตรงนี้ค่ะ แล้วก็มาเลือกคลุมข้อมูลนะคะ ตรงนี้ที่เป็นชนิดของเบเกอรี่ทั้งหมด คลุม และกดโอเคค่ะ ตรงนี้ก็จะขึ้นเป็นชนิดของเบเกอรี่ขึ้นมาละ อ่ะ อย่างนี้นะคะ และกดโอเค อืม เรียบร้อย อันนี้ก็คืออีกหนึ่งวิธีนะ อ่ะ เดี๋ยว Control Z ไปก่อน ดูวิธีที่สาม ปึ๊บ อ่า วิธีที่สามก็ให้คลิกที่กราฟเหมือนเดิม เนาะ ถ้าเราจะเพิ่มข้อมูลเข้าไปในกราฟเนี่ย ก็คือเริ่มต้นเลยก็ต้องคลิกที่กราฟก่อนทุกครั้งอะนะคะ เมื่อคลิกที่กราฟเสร็จแล้วก็คลิกขวานะ แล้วก็เลือก select data ปึ๊บ ก็จะขึ้นหน้า pop up ขึ้นมาเหมือนกับเมื่อกี้เลยนะะให้ทุกคนลองทำอีกครั้งหนึ่งสิ เมื่อกี้ทำยังไงนะคะ กด add อ่า series name ก็เลือกคำว่าสาขา C series เอ่อ value นะคะ อ่า นี่ลบอันนี้ทิ้งก่อนนะ ก็ไปคลิกข้อมูลยอดขายของสาขา C ทั้งหมด เนี่ยค่ะ ขึ้นมาละ กดโอเค ตรงนี้ category นะคะเขายังเป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ก็เราก็มา edit เปลี่ยนให้เป็นชนิดของเบเกอรี่ อืม กดโอเค เห็นไหมคะ ขึ้นมาเรียบร้อย คลิกโอเคอีกหนึ่งครั้ง เสร็จแล้วนะคะ นี่ก็คือเป็นการเพิ่มชุดข้อมูลเข้าไปในกราฟนะคะอ่าแล้วถ้าเราต้องการลบล่ะ จะทำยังไง สมมุติว่าเราจะต้องการดูแค่สองสาขานะคะ ก็คือจะต้องการดูยอดขายของสาขา A กับสาขา B เท่านั้น สาขา C เราไม่ต้องการดู ก็ทำได้เช่นกันค่ะ ก็ทำวิธีขั้นตอนคล้ายๆเดิมเลย แค่ทำจากการเพิ่มเป็นการลบแค่นั้นเองนะคะ ก็คือคลิกที่กราฟวิธีที่หนึ่งนะ แล้วก็มาที่ตรงนี้ค่ะ นี่นี่ตรงสาขา C ที่ข้อมูลของเรา ข้อมูลตั้งต้นนะเนาะ แล้วก็มาคลิกให้มันเป็นลูกศรแบบนี้ค่ะ ที่มีหัวท้าย แล้วก็กดย่นเข้าไป ให้เหลือแค่สาขา B อย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะหายไปแล้ว เห็นไหมคะ ชุดข้อมูลของสาขา C ก็จะไม่มีอยู่ในแท่งกราฟของเราละ อ่า อีกวิธีหนึ่ง อ่าเดี๋ยวขอ Ctrl Z ก่อนนะ ก็คลิกที่กราฟเหมือนกัน เราจะมาที่ select data ตรงนี้ก็ได้เนาะ หรือจะมาคลิกขวา แล้วเลือก select data ที่กราฟก็ได้ อ่า แล้วเราจะต้องการลบสาขา C ใช่ไหมคะ ก็มาคลิกที่สาขา C นะคะ ตรง Legend Entities นะคะ Series ตรงนี้ค่ะ แล้วก็เลือกสาขา C นะคะ จากนั้นก็กด remove เนี่ยค่ะ แท่งกราฟของสาขา C ก็จะหายไป อันนี้ก็จะเป็นวิธีการลบนะคะ ชุดข้อมูลออกจากกราฟนะคะ กดโอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะ เป็นไงคะ ง่ายไหมสำหรับการเพิ่มและลบข้อมูลในกราฟของเราเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปของเรานะคะ ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้เราด้วยนะ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะคะอ่าเดี๋ยวครั้งหน้าเราก็จะมีเทคนิคเพิ่มเติมเกี่ยวกับการสร้างกราฟมาฝากทุกๆคนอีกนะ ขอบคุณมากค่ะ